แอดเอ๊ะท่าไหมครับ เปท่าทำ <laughs> ตัวทำหน้าอย่างเงี้ย <laughs> วันนี้ส่งกี่คนวันนี้ส่งกี่คน
เห็นกี่คนนะ
นั่นไงกวนประสาทด้วยไงล่ะแอด <laughs> สองครับรอบของวันที่เท่าไหร่เอารีวิวสิ
7
7อะไรครับ7
7 ตค
ตอคอมันคืออะไรเล่า
ตุลา
เย้ โอเคครับผม เอาเลยเหรอโอเคเนาะ ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะที่เพจปืนแบล้งค์กันนะครับตามที่ถามแอดมินหนึ่งไปเมื่อกี้นะก็รอบวันที่7ตุลานะครับผมนะก็ เดี๋ยวจะจัดส่งให้นะครับ รอบวันที่7ตุลานี้นะครับทั้งหมด2ท่านนะ2ท่านก็ของน้องชายศักดิ์ชัยบรรดาศักดิ์นะครับก็เป็น VIP นะครับ VIP 10 เลยยกให้เป็น VIP 10เพราะซื้อแทบทุกวันเลยเนาะ น้องศักดิ์ชัยนี่ซื้อแทบทุกวันเนาะใช่ไหมแอด ทุกวันไหมครับ แน่เงียบ นะฮะก็ <laughs> มาเป็นกล็อก19 Gen 3นะฮะก็เป็นของน้อง ทิว9นิ้วนะครับผมจะส่งให้คุณสมศักดิ์นะครับโอเคมีทางเดี๋ยวเราจะมาลองเรื่องระบบนะครับเช็คระบบก่อนจะส่งนะครับในรอบวันที่7ตุลาคมนะครับผมเป็น CZ75 2 magazine นะครับผมได้2 magazine นะครับตัวนี้นะฮะอ่ะ เรามาลองดูเรื่องระบบกันเลยนะฮะโอ้ลื่นลื่นลื่นนะครับผมโอ้ ค่อนข้างที่จะลื่นเลยเอาเรื่องนะครับก็ลื่นเพราะว่ามันมีน้ำมันนะฮะ ก็ โอเคก็ไม่ถนัดนะครับ ต้องชักตรงนี้แล้วกันนะครับตัวที่มีการลอยลื่นนะครับผม ก็อย่างที่เห็นไปนะครับขนาดผมเองยังลื่นเลยนะฮะ น้ำมันนะครับผมอ่ะ ก็จะมีน้ำมันอยู่บ้างนะครับผมอ่ะโอเคก็ได้แล้ว อ่ะพอเช็คไป2รอบแล้วโอเค ก็ตัวนี้เป็น CZ75 นะครับ Full Marking นะฮะยิงลายร่องลึกนะครับผม ตัวนี้จะยิงลายร่องลึกนะครับทั้งสองด้านนะ ที่เห็นเป็นขาวๆอาจจะเป็นเพราะแสงนะครับแต่จริงๆแล้วมันยิงลายร่องลึกไม่ใช่สีขาวนะ มันเป็นสีดำตัวปืนเลยนะฮะเสียงสไลด์นะครับเพราะนะครับอย่างที่ได้ยินกันนะครับผมเสียงสไลด์เพราะอย่างนี้นะครับ แหลมนะฮะเพราะนะครับผมมีระบบ safe นะครับปรับขึ้นมานะครับนกขึ้นไว้แล้วนะครับลั่นไกไม่ได้นะครับผม ระบบ safe ลั่นไกไม่ได้นะฮะ ผมถนัดซ้ายนะต้องขอโทษทีอาจจะไปบังวิสัยทัศน์บ้าง โอเคนะฮะปรับ safe ลงมานะครับ safe มีปรับได้2ด้านนะครับผมปรับด้านนี้ก็ได้นะ safe จะขึ้นตามนะครับผม ปรับ safe ลงมานะครับลั่นไกได้นะครับเดี๋ยวมาลองดูเรื่อง double action นะครับ ใช้ได้นะครับผม double single นะครับใช้ได้นะฮะ double single ใช้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องการคัดปลอกบ้างนะครับผมตัวนี้จะได้2 magazine นะฮะจัดโปรอยู่นะจัดโปรอยู่นะ ใกล้จะหมดตามกล็อก17แล้วนะครับยังไงก็รีบสั่งซื้อนะครับผมอ่ะ3นัดนะครับในการชัก back slide นะครับผมจะ back slide ให้ดูนะครับผม การ back slide ของ CZ75 เนี่ยด้วยมือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะ ปืนที่มีเกรดขึ้นมานะฮะของ a x a ด้วยนะครับถ้าเป็นแบรนด์ a x a ด้วยยิ่งเชื่อมั่นใหญ่เลยนะครับผมนะฮะ1นะครับผม2นะครับ3นะฮะ เชื่อมั่นอยู่แล้วนะครับว่า rack slide ได้ค่อนข้างดีๆนะครับผมโอเค ระบบ safe นะครับปรับขึ้นไปลั่นไกไม่ได้ ปรับลงมาลั่นไกได้ double action นะครับ โอเคถือว่าดีเลยนะครับผมเสียงสไลด์เพราะนะครับโอเค ก็ผ่านไปนะครับของน้องศักดิ์ชัยบราศักดิ์นะครับ ตัวนี้เป็น body โลหะเลยนะโลหะเลยนะเหล็กเลยนะครับโอเคนะ ต่อไปก็เป็น Glock 19 Gen 3 ของแบรนด์คูเซนะครับของน้องทิว 9 นิ้วนะครับ ให้จะส่งให้คุณสมศักดิ์นะ ก็ ตัวนี้ ขนาดเท่าของจริงนะ ขนาดใส่สามารถใส่โลนี้ของจริงได้ซองปืนของจริงได้นะครับผมจะต่างกับ Glock 17 ที่มันจะหนากว่าของจริง แล้วก็ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าของจริงนะครับ โอเค อ่ะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างถอด magazine นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ เสียงสไลด์นะครับ เพราะนะครับ ผมถือว่าเพราะนะ เพราะเลยนะครับ ผมสำหรับ Glock ตัวนี้นะครับ ระบบ safe นะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับอ่ะ โอเค เสียงนกทำงานนะครับ รีเลย์นิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูเรื่องการคัดปลอกนะครับ ตัวนี้นะจะเป็นงานยิงลายร่องลึกเช่นกันนะครับ ไม่มีสีขาวนะ แต่อาจจะเป็นที่มุมแสงนะครับ อาจจะมีสีขาวแค่ตรงตัวโค้สนะครับ กับตัว ตอกขนาดกระสุนนะครับ เป็น 9 มม PAK นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันนะครับผม body ตัวนี้จะเป็นโพลิเมอร์นะ body ตัวนี้จะเป็นโพลิเมอร์นะครับผม เป็นโพลิเมอร์แล้วก็สไลด์เป็นโลหะนะฮะ โอเคสามนัดนะครับ มาดูเรื่องการคัดปลอกกันนะครับผม ใส่ไปแล้วนะครับผม มาดูนะฮะ1นะครับ2นะครับ3นะฮะลูกสุดท้ายแรง recoil นะลูกสุดท้ายแรง recoil นะครับ ก็ถือว่าเสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะเพราะนะครับผม Safe ก็ทำงานออกมาได้ดีนะครับ ผมว่าตัว Glock 19 เนี่ยค่อนข้างที่จะดีตรงที่ว่ามีระบบรีเลย์นะครับ ของไกปืนนะครับผม นะฮะดูเห็นไหม คือเก้าไปนานแล้วนกสับค่อยทำงานนกสับข้างในนะครับ นกในค่อยทำงานเดี๋ยวฟังเสียงนะครับ เนี่ยเห็นไหมคือสังเกตดีๆว่านิ้วเราเข้าไปสุดตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าเขาจะรีเลย์ เห็นไหมรีเลย์การทำงานของไกปืนนั่นเองนะครับ ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเป็น safety อีกอย่างหนึ่งเวลาเรา พลาดนะครับ ผมไปขึ้นลำแล้วก็มันก็ยังพอนึกขึ้นได้แล้วก็หันไปทางอื่นได้นะครับ โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เป็นรอบจัดส่งวันที่ 7 นะครับ ผม 7 ตุลาคมนะฮะก็ขอบพระคุณน้องทั้งสองมากนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณลูกค้าที่เชื่อมั่น เพจเราด้วยนะครับ ผมนะก็สั่งซื้อกันมาแทบทุกวันเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับ add ID ไลน์มาเพื่อสั่งสินค้าโอนและจัดส่งเท่านั้นนะครับ ลูกค้าเยอะมากนะครับ ดูตามคลิปเลยนะฮะไม่พูดอะไรเยอะ เพราะว่าสั่งซื้อกันเยอะมากนะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเค ก็เป็นรอบจัดส่งของวันที่ 7 ตุลาคมนะฮะทั้งสองท่านนะ ของน้องศักดิ์ชัยบรรดาศักดิ์นะครับ CZ75 นะครับ2แมกกาซีน แล้วก็ของคุณสมศักดิ์มีทรัพย์นะฮะก็เป็นกล็อก 19 เจน 3 นะครับ ของน้องทิว9นิ้วเป็นคน ออเดอร์มานะฮะก็ทั้งสองท่านนะครับแพ็คเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทำการจัดส่งให้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้แอดมินนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ